เจ้าของโรงงานเนี่ยเขาเคยเปิดบริษัทแล้วก็ขายแล้วก็เจ๊งใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าไม่มีลูกค้า
อืม นั่นแหละค่ะ พอเขาเข้ามาเปิดบริษัทร่วมกันกับเพื่อนๆเนี่ยห้าคนแล้ว
วิทยายุทธเพิ่มขึ้น
เขาก็ยังได้รับตำแหน่งในเรื่องของการที่ไป
กรรมการ
คอยดูแลลูกค้า
อ่าเขาเป็นกรรมการด้วยแล้วดูแลลูกค้าด้วย
ตำอำนาจเป็นกรรมการด้วย ไปดูแลลูกค้าด้วย แล้วก็คอยอนุมัติเงินเวลารับจ่ายเงิน เขาก็ต้องคอยรู้ว่าจ่ายค่าอะไรให้กับใคร แล้วก็มีรายรับเท่าไหร่เขาต้องรู้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยเขาอ่ะเป็นคนคอยติดต่อกับลูกค้าทุกราย ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่หรือรายเล็ก
อืมเขาจะเห็นช่องทางแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พอเขาเริ่มเห็นช่องทางค่ะ ว่าเฮ้ยโมเดลธุรกิจมันเป็นแบบนี้
อืม
ลูกค้าอย่างนี้
แล้วเผลอๆไปดิวกับคนที่เป็นลูกค้าหลักๆได้หลายคนเพราะต้องเพราะต้องคุยกันอยู่แล้ว
อ่ะ มันคุยอยู่แล้วค่ะอาจารย์
เออเออ
เขาคนนี้ก็เลยชวนลูกค้าแบบหลังบ้านเลยนะ
หรือลูกค้าชวนเขาเขาชวนลูกค้าหรือลูกค้าชวนเขา
เขาชวน เขาชวนลูกค้า เขาบอกว่าสินค้านี้เป็นของเขา
เออ
เป็นโรงงานของเขาเอง
อืมอืมอืม
แล้วก็โรงงานของเขาตรงนี้อะนะเขาผลิต เดี๋ยวเอาอย่างนี้ ถ้าเกิดวันนี้คุณหาคนคุณเป็นการตลาดให้เขาเนี่ย เขาจะให้ค่าคอมมิชชั่นคุณเพิ่มนะ แล้วราคาสินค้าก็ลดลงจากตรงนี้อีก ให้ราคาถูก แล้วค่าคอมก็เพิ่มอีก
อืม
เพราะเขาเนี่ยเป็นเจ้าของสินค้าก็เลยลากลูกค้ากลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยค่ะ ไปที่บริษัทเก่าเขา
อืมที่มีแค่ตัวสินค้าแต่ไม่เคยมีลูกค้าเลย
อาจารย์ ใช่ใช่เอาไปไปที่นู่น แล้วลูกลูกค้าท่านเนี้ยที่เป็นเจ้าใหญ่เนี่ยเขาก็ชักชวนคนอื่นๆน่ะ ไปด้วย พอเพื่อนๆสี่คนรู้ ก็เลย
เพื่อนๆสี่คนรู้เลยเหรอ
รู้ค่ะอาจารย์
ทำไมรู้อ่ะเพื่อนๆสี่คน
ไปไปรู้ทีหลังว่าเฮ้ยทำไมยอดมันเริ่มตกมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
อ่ะแล้วคนเนี้ยที่เคยซื้อเยอะๆเนี่ยหายไปไหน ก็เลยมาจ๊ะเอ๋ว่าเฮ้ยถูกคนแรกเนี่ย ลากไปที่บริษัทเก่าละ
อ๋อแต่คนแรกเนี่ยเขาเป็นกรรมการด้วยนะ
ใช่ค่ะอาจารย์เขาเป็นกรรมการบริษัทด้วยแต่ว่าบริษัทนี้เปิดก่อนที่จะมาเปิดบริษัทใหม่กับเพื่อนห้าคนนะ
เออเป็นกรรมการ แปลว่าบริษัทที่เขาทำอยู่เนี่ยมันไม่ได้มาเปิดทีหลังไอ้หุ้นส่วนห้าคนนี้
ใช่
มันเปิดมาก่อน
เปิดมาก่อน
แล้วเพื่อนห้าคนนี้ก็รู้ด้วยว่าเขามีบริษัทนี้มาก่อนด้วย
ใช่อยู่คนละจังหวัดกันเลย
เออ
แต่ขายสินค้าออนไลน์เหมือนกัน
เออเออ
นะคะ ทีนี้ถัดมาก็ทำให้ยอดเนี่ยจากที่เคยตั้งเป้าว่าเราจะไปแตะพันล้านแล้วนะ เราจะขึ้นหลังจากพันล้านเป้าหมายของเราเราจะเป็นพันกว่าล้าน
อือหือ
แล้วก็จะพาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์
โอ้เหรอคุยขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์นกฝันสลายเพราะยอดจากแปดร้อยล้านลดลงมาเป็นหกร้อยอาจารย์
โห คุณเชื่อไหมเรื่องราวตรงเนี้ยผมเคยแนะนำอาจารย์เจี๊ยบแล้วนะให้ไปคุยเรื่องนี้กับเขาแต่ว่าไม่รู้อาจารย์เจี๊ยบไปพูดหรือเปล่าในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่เป็นหัวหอกหลักเลยแล้วกันในการขายสินค้าได้สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของบริษัทแห่งนี้อ่ะ
อืม
ผมก็บอกว่าเนี่ยผมกังวลใจมากเลยถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีคนออกไปทำแข่งด้วยเนี่ยแล้วคุณไม่สามารถควบคุมสินค้าตัวนี้ได้ว่าห้ามเอาไปทำอย่างอื่นต่อเนี่ยมีโอกาสเลยนะที่บริษัทที่เราเปิดกันมาห้าคนมีโอกาสที่จะร่วงได้เลยถ้าเกิดคนนี้แยกตัวไป
อืม
ผมเคยคิดตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ แต่สุดสุดท้ายก็คือคนนี้ก็เป็นคนแรกที่แยกตัวออกไปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตอนนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่บอกไม่บอกเนาะอาจารย์
เขาไว้ใจไง
ก็มีบอกแล้วเขาบอกว่าเป็นเพื่อนกันเขาไม่ทำหรอก